ต้มปลา หม้อข้าวโพดแล้วแหละ ใส่มะขามเพิ่มอีก มีผักขะแยงพี่น้อง ได้จักใส่นำหลังจักหน่อย เปื่อยจั่งใส่ ฟ้าวลงเกี่ยวข้าวแต่เช้า กินแต่เช้าแต่เช้า ใส่ปลาแดกพี่น้อง ลืมใส่ ที่จริงก็ใส่เกลือกับมันส้มนะพี่น้อง ต้มสูตรน้ำ ใส่ปลาแดกจักหน่อย พอมันหอม ตำ ต้มแล้วก็สิมาตำใส่นำกันนี่แหละ บ่แม่นต้มตำแจ่ว มันจั่งไวเนาะ ใส่ไปเลย หอมเข้ากันอยู่นี่แหละ แล้วแหละพี่น้อง โอ้ย ยังเช้าอยู่ ยังมืดๆ อยู่ เจ้า สบายดีเทื่อที่สอง กินแต่เช้าลงเกี่ยวข้าวพี่น้อง หน้ายังบ่ได้ล้าง ฟันยังบ่ได้แปรงนะ ไปเลยเบิดมื้อเลยมื้อนี้นะ พุ้นแหละจนค่ำพุ้นแหละ ต้มสูตรน้ำ แซ่บบ่เบิ่ง ก็โอเคอยู่ บ่ได้อยากกิน ยังบ่ทันได้หิวดอกกิน ยังเช้าอยู่ สิเว้าให้ฟังอีก มีแต่แนวเว้าให้ฟังละ ได้ยินเขาเจ้าเว้าหลายคนแล้วว่า หน้ายังบ่ล้างแล้วบ่เห็น บ่เห็นหน้าผาก เขาเจ้าเว้าหลายคนว่า พวกเฮ็ดยูทูบน่ะขี้คุย บ่อยากเว้า ขี้องขี้คุย บ่แม่น เฮาก็อยากถามเพิ่นอยู่ พวกหมู่คนทั้งหลายก็ เขาก็ นาตาลีเจอเอง หากเบิ่งหน้าน่ะ คือเฮาอยากถามเขาอยู่ เฮาพยายามที่อยากยิ้ม อยากเข้าไปเว้า อยากเข้าไปทัก อยากเข้าไปถาม หากแต่เบิ่งสีหน้าพวกเขาเจ้านะ คือจั่งว่าเปล่งแสงอันใส่เฮาพี่น้อง คือว่าเปล่งแสงสปอตไลท์ใส่เฮานะ เฮาก็เลยว่า เฮาก็เลยยิ้ม ยิ้มนิดหน่อยไปเนาะ แล้วก็แล้วไปนะ เพราะว่าบ่ให้มันนั่นแสดงต่อหน้าเขา ที่จริงเฮาก็อยากถามอยู่ หากพวกเพิ่นที่ว่า ที่เฮาที่อยากถามอยากยิ้มน่ะ หากหน้าเขาน่ะมันบ่ประสานกับเฮาหั้นนะพี่น้อง เฮาก็เลยว่าบ่ถาม อัน ก็จั่งซั้นก็อย่าว่าขี้คุยเด้อ บ่เว้าให้ อันอย่าว่าขี้คุย อย่าว่าองค์ อย่าว่าคุย เฮาก็อยากถามอยู่ ถ้าเบิ่งสีหน้า เบิ่งหน้าที่เฮาคิด มันนั่น เว้าง่ายๆ คือนาตาลีไปเจอในงานน่ะนะพี่น้อง ไปเจอในงาน แซ่บอยู่นะ จ้ำจนลีบคำข้าว โอ้ย ปวดแขนเด้ ต้มใส่ผักขะแยง หอมเช้าหอมแลง พาลูกเกี่ยวข้าว เอาไปจ้ำแจ่วคือจ้ำน้อยคักว่า ห้วย จ้ำแจ่วมันเผ็ดก็จ้ำน้อยแล้ว เสียงหยังนะ ยังบ่อยาก มันยังเช้าอยู่ แจ่วคักๆ ซื้อเลขซื้อหวยเมื่อวานก็บ่ถืก ออกในธูปนะ เบิ่งตัวหนึ่งจะคือ 0 คือ 19 คันมา 19 นะก็แม่น 10 11 51 91 ก็เป็นเลขหมานะพี่น้อง 51 ออกเมื่อวานนี้ 63 ก็เห็นคือกันออกในธูปนะ มีเอฟซีเพิ่นซับตัวเลขมาให้ว่า 63 เด้อนาตาลี เพิ่นซื้อบ่ได้น้อยเด้ FC เพิ่นทักมาเมื่อวานน่ะ ฮู 500 ฮูพัน เพิ่นซื้อนะ ถ้าที่ตนเพิ่น เพิ่นก็ว่าสิถืกแหละ เพิ่นหั้นแหละบอกอันนาตาลีไปขอนะ นาตาลี อันมื้อนี้วันที่ 1 ไปขอเลขอยู่อันนำพญานาคสะหวันนะเขตนี่เด้อ เพิ่นน่ะ จักเพิ่นอยู่ทางใด จักเพิ่นอยู่แถวจังหวัดใดเนาะ เพิ่นคือบ่บอกเฮา <coughs> นางก็ไปขอให้เพิ่น ไปแต่เช้าๆ ฮอดพุ้นน่ะ 7 โมงครึ่ง ออกเช้าเติบ น้องเชอรี่ตาลีไปหนาวหนาว ก็บ่หนาวดอก ธรรมดานั่นล่ะ เว้าเผื่อไว้ จักโมง โอ้ 8 แล้ว แซ่บไปเจียวนะ งวดหน้าเอาใหม่เด้อ FC งวดหน้าซื้อเบิดคู่โตเลย ซื้อหวดลงมา <coughs> เพิ่นนั่น FC ที่เพิ่นซื้อฮูละพัน ฮู 500 ทำไมเพิ่นไปย้ายใส่นำ ถืกเบิด ไปย้ายไปตามวันตัวเลขว่าไปจุดธูปนะ <coughs> นาตาลีน่ะซื้อ 81 81 มันออก 51 ก็ไกลกันอยู่นะพี่น้อง ก็มานั่งคิดอยู่ว่า คันแม่นซื้อนามสัตว์นะ 1991 เพราะมันเล่นธูปนั่น มันสิเป็น 1991 019 ก็ไปเฮาสับแต่ก็ 1991 นะก็ได้ ถ้าไปสับแต่ 81 91 มันบ่สับ บัดนี้คันเฮาได้ 9 91 แล้วก็เฮาก็ซื้อตามนามสัตว์ 91 11 51 91 11 51 91 เป็นเลขหมา ออกวานก็ 51 91 ก็เป็นเลขหมาคือกัน เฮาก็ซื้อได้เบิดนามมันนั่นแหละ 11 51 อ้าว 11 51 91 ก็แม่นละ 11 51 91 ก็เป็นเลขหมา 11 51 91 ก็นามเดียวกัน อยู่ในซุ้มเดียวกันกับ 51 แหละพี่น้อง ถ้าว่านะจับได้วานนี่ก็ได้เบิด ไปจับได้แต่ว่า 81 18 เท่านั้น ถ้าแม่นนาตาลีจับหลัก 91 นะ 11 51 91 นะ ได้วานนะ คืออะเหมาะอะเหมาะอยู่ จับมาใส่หั่นล่ะ ก็เลยฟ้าว น้องสาวลงก่อนแหละ เห็นแต่ครึ่งเดียวพี่น้อง เพราะยังบ่ได้หวีผม หน้ายังบ่ได้ล้าง <coughs> กินแล้วก็อยากกินของหวานนี่เนาะ แก้คาว ยากนำไม้บ่ลุงพุงขัว จักดังบ่ดังขนิบไปตลอด อดเบิ่งอดชมเด้อพี่น้อง อย่าพาว่ากันเด้อ